เหมือนกันนะคะ ตัวนี้เหมือนกัน ตัวหนังสือทุกอย่างเหมือนกัน แต่ว่าอันเนี้ยเขาก็จะเอาโตโยต้าออกเห็นไหมนี่เดนโซเหมือนกัน
อืม
เฮียเห็นไหมคะ แล้วก็ อันนี้คอยหัวเทียนเฮียก็ถ้าเฮียได้ใช้เดนโซก็เท่ากับว่าเฮียได้ใช้ของแท้เลย
อ๋อโอเคโอเคเอาที่เจ๊แนะนำ
<laughs> ลูกค้ากลัวมากเลยเรื่องของหัวเทียนคอยหัวเทียนนะคะ ลูกค้าก็เลยต้องตามมาใช่ไหมคะกลัวได้แบบของไม่ดีอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
แต่ว่าถ้าซื้อกับอาเจ้ได้ของดีแน่นอน
เนี่ยตามหาร้านเนี่ยนะเนี่ยมาครั้งแรก
<laughs> ตามหาร้านตามหาร้านแบบ ตามยากไหมคะ หาร้านตามยากไหม
คือผมดูแต่ในไลฟ์เนาะแต่ทีนี้ว่าผมไม่ได้ดูว่าเอ้ยร้านอยู่ที่ไหนผมรู้แต่ว่าซอย14แล้วก็ขับหาอยู่ไหนนะแล้วนึกว่าจะเป็นเปิดเป็นร้านนั่นแหละ
อ่า อยู่ที่ไหน ได้โทรหาเจ้ปะได้โทรหาเจ้ปะ
ไม่มีไม่ได้โทรครับเพราะว่าผมหาชื่อร้านไม่เจอ
อ่า อ่า
ผมก็เลยเอ้ย ในซอย14ก็เลยนี่ก็ลองมาพอเห็นเจก็จำได้
ลูกค้าอยากได้คอยหัวเทียนเดนโซนะคะ ก็ตามมาเลยค่ะ เดี๋ยวเจ้ทั้งลดทั้งแลกทั้งแถมเลยค่ะวันนี้